สวัสดีครับมาพบกับผมช่างอาร์มร้านธนบุรีเซอร์วิสนะครับครับวันนี้ก็จะมา โชว์ผลงานการบิวแอร์นะครับวันนี้เราจะบิวแอร์1ชุดนะครับเป็นยี่ห้อ Mitsubishi นะครับ Mr. Slim ECONO นะฮะมีขนาด 12,500 BTU นะครับ ครับตอนนี้เราก็ทำการแยกชิ้นเรียบร้อยแล้ว นะฮะคอยล์ร้อนเราจะแยกชิ้นแบบนี้เลยนะฮะ เนี่ยฮะ ล้างให้ใหม่หมดนะครับ แผงพวกนี้จะล้างให้ใหม่หมดนะครับแล้วเราก็จะทำพวกทากันสนิมอะไรให้หมดนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะทากันสนิมไว้ให้ นะฮะเพื่อจะได้ยืดอายุการใช้งานอีก นะครับอันนี้คือคอยล์ร้อนนะครับส่วนคอยล์เย็นนะครับ ครับคอยล์เย็นนี่ฮะ เราก็จะแยกเป็นชิ้นแบบนี้ นะฮะ ใบพัดนะฮะ แยกเป็นชิ้นๆเลยนะครับ นะฮะเราเริ่มต้นนับศูนย์กันใหม่นะฮะ พวกนี้นะฮะล้างให้ใหม่หมดนะฮะล้างขัดให้ใหม่หมดเลย นะครับของเราจะแยกแบบนี้ นะครับ ชุดนี้นะฮะสภาพสวยมากนะครับ 12,500 BTU กับ Mitsubishi Electric Mr. Slim ECONO นะครับ นะฮะสภาพสวยเลยนะครับน้ำยาตัวใหม่นะฮะชุดนี้ นะฮะส่วนคอยล์เย็นนะครับตอนนี้เราจุ่มเช็คระบบอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับเดี๋ยวเราไปที่อ่างที่เราจุ่มไว้เลยนะครับ ครับคอยล์เย็นนะครับเราก็จะทำการจุ่มเช็คแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นบ่อจุ่มเช็คนะครับ นะฮะชุดนี้นะครับ สภาพสวยนะฮะฟินสวยนะครับ นะฮะเดี๋ยวพวก นะฮะ ไอ้ขอบพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทากันสนิมให้ใหม่หมดนะครับ นะฮะเพื่อยืดอายุการใช้งาน นะฮะ อันนี้เราล้างกัดคอยให้แล้วนะฮะพอล้างกัดคอยเสร็จเราก็จะมาจุ่มเช็คแบบนี้ นะฮะตัวนี้สภาพสวยนะฮะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมบิวเสร็จแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะทำการถ่ายภาพให้ดูแล้วกัน นะครับยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะฮะสำหรับการบิวแอร์ชุดนี้นะครับ กับ Mitsubishi นะฮะขนาด 12,500 BTU นะฮะท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับกับธนบุรีเซอร์วิสสาขาตลิ่งชันนะครับ นะฮะชุดนี้จะอยู่สาขาตลิ่งชันนะฮะ ครับยังไงแล้วขอบพระคุณมากนะครับ